ปูตินจะถูกลอบสังหารจริงหรือ บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกได้ย้อนไปอ่านงานเขียนของผม เมื่อต้นปลายปี 62 ที่ผ่านมา ผมเคยทำนายเอาไว้ว่า ปูตินจะถูกลอบสังหาร และวันนี้ภาพที่ผมเห็นกำลังจะเป็นจริง การตัดสินใจของปูตินใช้กำลังทหารรัสเซียบุกถล่มยูเครน และได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปจำนวนมาก ทั้งแพทย์ และรวมถึงเด็กๆยูเครนอีกหลายร้อยคน แถมปูตินยังทำให้นักธุรกิจชาวรัสเซียเองที่ทรงอิทธิพลหลายคนกำลังอยู่ในสภาวะยากลำบากสุดตัว และอย่าลืมว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ปูตินเคยสั่งกองกำลังทหารของตนเองเข้าจับกุม และทำลายสลายกลุ่มธุรกิจของนักธุรกิจรัสเซียที่มีอำนาจในประเทศไปหลายคน และได้สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้กับกลุ่มนักธุรกิจพวกนี้เป็นอย่างมาก และโอกาสของพวกเขาก็มาถึงเมื่อข้อมูลที่ชัดเจนก็คือ ทหารรัสเซีย ไม่ได้แพ้กองกำลังพลเรือนของยูเครนแต่อย่างใด แต่ทหารพวกนี้จำนวนหลายพันนายได้ละทิ้งหน้าที่ของตนเองไปหมด โดยได้ทิ้งรถหุ้มเกราะมากกว่า 200 คัน รถถังยานเกราะ อีกกว่า 20 คันให้ชาวยูเครนเผาทิ้ง เหตุผลเดียวคือ ทหารรัสเซียกลุ่มนี้ไม่สามารถฆ่าประชาชนชาวยูเครนที่มีหน่อเนื้อสายพันธุ์เดียวกันกับพวกเขาได้ และเลือกที่จะเข้าร่วมกับกองกำลังประชาชนยูเครนแบบลับๆ เพื่อตอบโต้คำสั่งทรราชอย่างปูติน ซึ่งออกคำสั่งฆ่าประชาชนชาวยูเครนอย่างไร้มนุษยธรรม และปูตินกำลังถูกหมายหัวให้ถูกลอบสังหารจากนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลในประเทศตนเอง ในราคาที่ 100 ล้านเหรียญ US เพื่อตัดปัญหาการก่อสงครามนิวเคลียร์และปกป้องชีวิตประชาชนรัสเซียของตนเอง ผมทำนายว่าปูตินจะถูกลอบสังหารตามภาพที่ผมได้เห็นและเขียนบทความทำนายล่วงหน้าเอาไว้ว่าจะสิ้นสุดของสงครามเย็นระหว่างรัสเซียกับชาติยุโรปและนาโต เมื่อปูติน ถูกลอบสังหารไปพร้อมกับผู้นำทางทหารของเขาทั้งหมด และในอนาคต จีนที่มีพื้นที่เหมือนแม่ไก่หลังจากไปผนึกดินแดนทิเบตมาเป็นของตนเอง แผนที่ประเทศจีนจึงกลายเป็นรูปร่างแม่ไก่ไข่ ความเป็นมังกรก็จะหายไป และในอนาคตต่อไปในภายภาคหน้า จีนจะเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดและจะต้องเผชิญกับอุทกภัยธรรมชาติที่รุนแรงและเลวร้ายที่สุดตามลำพังจะไม่มีประเทศไหนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออีกเลย มาดูว่าผมจะทำนายถูกหรือไม่ บทความต่อมาในที่สุดแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาโจไบเดนก็ประกาศบอยคอตปูตินเรื่องการส่งออกพลังงานเข้าสู่ยุโรปตามที่ผมคาดการเอาไว้ และหลังจากนั้นไม่นานประเทศที่แยกตัวออกจากอดีตสหภาพโซเวียตหลายประเทศก็ออกมาประกาศว่าพร้อมจะส่งอาวุธ เข้าสนับสนุนยูเครนกันพร้อมหน้าพร้อมตากันโดยไม่มีใครเกรงกลัวปูตินเลย ที่เจ็บแสบที่สุดต่อปูตินก็คือยูเครนออกมาประกาศให้รัสเซียยอมแพ้และถอยทัพกลับทั้งหมดพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายต่อการสูญเสียทหารรัสเซียด้วยเงินเพียง 1.5 ล้านบาทไทย อะไรที่ทำให้ยูเครนกล้าบ้าบิ่นขนาดนี้และโจไบเดนออกมาประกาศว่าไม่เกรงกลัวอาวุธนิวเคลียร์ของปูติน คำถามคือโจไบเดนจะได้อะไรกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนและบีบบังคับทุกคนให้ปูตินเริ่มสงครามเต็มรูปแบบ คำตอบก็คือ การลดอิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์ของรัสเซียลงอย่างถาวรและจะส่งผลในอนาคตที่จะเข้าควบคุมจีนให้กลับมาเป็นลูกกระจอก ของสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ปูตินกำลังหลังพิงฝาอยู่ที่ว่าจะกดปุ่มนิวเคลียร์หรือจะถอย กดปุ่มเมื่อไหร่ประชากรในยุโรปจะหายไปเกือบครึ่งและรัสเซียก็จะหายไปจากแผนที่โลกด้วย ปูตินเข้าสู่กับดักเกมของโจไบเดนแบบเต็มๆตามที่ผมคำนวณเอาไว้เป๊ะเตรียมตัวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่3ได้เลย ถ้าหากปูตินเลือกศักดิ์ศรีของตนเองมาก่อนชีวิตของพลเรือนตนเอง อย่าเสนอข่าวด้านเดียวว่ารัสเซียคือมหาอำนาจการส่งออกน้ำมันกับก๊าซในยุโรปที่ใหญ่ที่สุดและการสวิป ทางธนาคารกลางโลกต่อรัสเซียนั้นจะทำให้ยุโรปยากลำบากด้วยในการขาดแคลนพลังงานไปทั่วยุโรปการวิเคราะห์ว่าการทำสงครามสวิปกับรัสเซียนั้นจะส่งผลต่อธุรกิจด้านพลังงานของยุโรปไปด้วยนั่นคือการมองตรรกะเพียงด้านเดียว แต่ความเป็นจริงแล้ว หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายลงมีหลายประเทศที่แยกตัวออกมาจากโซเวียตล้วนมีบ่อน้ำมันและแหล่งก๊าซธรรมชาติมากมายรวมไปถึงประเทศยุโรป ที่อยู่เขตทะเลดำอีกหลายชาติที่ยังมีแหล่งก๊าซธรรมชาติและบ่อน้ำมันอยู่มากมาย ที่พร้อมจะส่งขายให้ EU และประเทศในยุโรปทั้งหมด เหตุผลที่ประเทศเหล่านี้ไม่สามารถค้าขายหรือส่งก๊าซและน้ำมันไปที่ EU ได้ เป็นเพราะกลัวอิทธิพลของรัสเซียที่เป็นผู้ผูกขาดการค้าขายอยู่ชาติเดียว แม้แต่ในยูเครนเอง ก็มีแหล่งก๊าซธรรมชาติอยู่มากมาย แถมมีโรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ส่งขายให้ยุโรปในราคาถูกกว่ารัสเซียมาก ปูตินก็รู้ว่า มีแต่นักวิเคราะห์ในไทยเท่านั้นที่ไม่เคยรู้ นี่คือจุดอ่อนสำคัญของปูติน หากประเทศต่างๆ ในเขตยุโรปเซโรเมีย รวมไปถึงประเทศยุโรปในเขตทะเลดำเข้าร่วมกับนาโตและ EU นั่นย่อมหมายความว่า รัสเซียจะถูกโดดเดี่ยวจากการค้าขายพลังงานต่างๆ ให้กับประเทศในยุโรปทั้งหมด การตัดสินใจรุกยูเครนของปูติน นั่นจึงคือการสูญเสียทุกอย่างไป อย่างไม่คุ้มค่า เสียหายมากกว่าได้ และตอนนี้ประเทศที่แยกตัวออกมาจากอดีตสหภาพโซเวียต ที่เคยเกรงกลัวรัสเซียมาตลอด ก็ล้วนออกมาประกาศจุดยืน ที่จะหนุนยูเครนรบกับรัสเซีย เพราะมันคือโอกาสเดียวเท่านั้น ที่ประเทศพวกนี้จะหลุดออกจากอิทธิพลของรัสเซีย จะเหลือแค่เบลารุสที่มีผู้นำที่ติ๊งต๊องเท่านั้น ที่กำลังนำพาประเทศชาติของตนเองล่มจมลง และจะกลายเป็นแกะดำของทวีปยุโรปในอีกไม่นาน สำหรับประเทศไทยแล้วมีเพื่อนๆถามผมว่าควรวางตัวแบบไหน ผมก็ตอบกลับไปว่าอยู่เฉยๆเถอะ เพราะไม่มีมหาอำนาจฝ่ายไหน มามองเห็นค่าและความสำคัญในประเทศไทย เหมือนในอดีตที่เคยรุ่งโรจน์อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้การเมืองไทยของเราเหมือนสุนัข แย่งกันเปิดปลากระป๋อง รู้สึกว่าไม่มีสุนัขตัวไหน ที่สามารถเปิดปลากระป๋องได้ ก็พยายามอยู่แบบนั้นต่อไป โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกเลย ทางทีมงานขอขอบคุณบทความทั้งหมดนี้ โดยอาจารย์เดชา นฤนาถ